กเด้อครับ มาฝากนำอีพ่อนะครับ ก็ฮู้จักกันอยู่แล้ว น้องปังปอน ตะกี้ก็อยู่ เดี๋ยวนี้ก็อยู่คือกันล่ะ ส่ำลูกชายลูกฮักหมอลำบอยเนี่ย กูแก้วเฮานี่แหละพี่น้องครับ บัดนี้เพิ่นเลยอยากมาต่อยอด เพิ่นเป็นหมอลำมาก่อนแล้ว อยากมาต่อยอดกับคุณพ่อสังวาลย์ ค่ายดาวเหนือคือดังคักแท้ ผู้ใดลำขึ้นส่ำใดส่ำหนึ่งก็คือจั่งได้ไปสู่คนว่าซั่น เลยมาหาคุณพ่อสังวาลย์นี่ พ่อลาวก็รับไว้ดีอยู่ รับอย่างไวเลยล่ะนะครับ มื้อนี้ก็ได้มื้อดียามดีแล้วครับ มามอบอย่างเป็นทางการ แต่ว่าชื่อหมอลำนี่บ่ทันได้ว่าแล้ว สิมาขอนำอีพ่อเด้บัดนี้ครับ พ่อสิว่าจั่งใดบัด
ชื่อม่วนอยู่เด้
ชื่อจั่งใดบัด
ชื่อว่าจั่งใดล่ะ
ธนวัฒน์
ธนวัฒน์ เป็นแต่ลำยากบ่
มันสิ้นปากมันแล้วล่ะติ ธนวัฒน์
ยามลำ ลำตะกี้ชื่อลำจั่งใดซั่น ชื่อ
แต่ว่า
ใส่ชื่อ
ว่าปังปอน
ชื่อธนวัฒน์
บ่ ชื่อปังปอน
เอาคือเจ๋งเป้งเนี่ยติ
เจ๋งเป้งบ้านนาทัดเด้เพิ่น
เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือเลยติ นี่ก็ปังปอนน้อยดาวเหนือเลยติ
นี่เสี่ยว 10 นิ้วยกขึ้นซบลบผมสหภพ
สหภพอะไรนะ
สหภพ บ่หยอกเล่าซื่อดอก อันนั้นเราบ่เครียดหรอกผมดอก เราบ่ม่วน
ว่าเป็นอีหลี
กราบลงจุดปุดคือว่า
พี่ละยุทธติ
อันว่าอยู่บ้านนาขาม บอกว่าบาปว่าเวรมัน
ประมาณใด คุณครูบาอาจารย์ ผู้ข้านับถือลูกหลานลูกเต้ามามอบเฮียนเคียนให้เป็นลูกศิษย์ลูกหา นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป วินาทีนี้เป็นต้นไป มาเป็นลูกเป็นเต้า มาเป็นลูกศิษย์ลูกหา ให้เขาดังสมชื่อสมเสียงสมเขาอยากมาเฮียน คุณพระคุณเจ้าผู้ข้าที่นับถือหน้าที่ได้ทุกสิ่งอย่างให้ปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหา ทุกผู้ทุกคน ให้มันได้เป็นได้สมซาสมลือ อย่าให้มันได้ขายหน้าขายตาคุณครูบาอาจารย์ เงินคำก็มันก็แต่อยากได้ของเขา คันบ่ได้ดี ลูกครูบาอาจารย์ก็ใจบ่ดีคือกัน ลูกเต้านี่เป็นหมอลำโดยสมบูรณ์เต็มร้อย คนใดคนฮักคนชมนิยมสมพร ท้าวแลนหาพญาแลนหา ผู้มาของดอกตุ่มตัวแม่ธรณี ผู้กำน้ำมากิน ผู้กำดินมา ผู้กำฟ้าอยู่นำปกปักรักษาเบิ่ง หลวงปู่ทุกรูปทุกองค์ที่ผู้ข้านับถือหน้าที่ผู้ข้าเฮียนมาตั้งแต่น้อยจนเฒ่าปานนี้ ยังมีคนฮักคนชมนิยมสมพรอยู่ อันนี้ก็คือกัน มาเขาก็มามอบเพียงเคียนให้ เงินคำก็เสียไปแล้ว ให้เขาได้เป็นหมอลำ อย่าให้ขายหน้าขายตาผู้ข้า ผู้ข้านับถือเลยหน้า เรื่องทุกเรื่องลูกเรื่องเต้า ไปดีมาดี คนฮักหอมตอมตุ้ม นิยมสมพรยิ้มออก คนลุ่มตาเป็นลาด้วย สาธุ ครูบาปกปักรักษา นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ให้ดีเจริญเจริญ เพียง
โทษ โทษ